บันทึกผลทุกอย่างว่าเราไปที่ไหนมาบ้าง แล้วก็ลงมาเนี่ยกรรมการก็จะเอา
อ้อ
GPS tracker นี้มาประมวลผล
โอ้โฮ
ว่าเขาสามารถบินไปในทิศทางที่กำหนดไหม
ค่ะ
และ
ค่ะ
ทำเวลาได้ตามที่ตัวเองคำนวณไว้หรือเปล่านะครับ
อ๋อ
ตรงนี้เวลาไม่บังคับ แต่ว่าทุกคนจะต้องรู้สมรรถภาพ
ของเครื่องยนต์ตัวเอง
performance ของตัวเครื่องยนต์ตัวเอง ว่าจะบินใช้เวลาเท่าไหร่นะครับเรียกว่า navigation ครับ
ใช่ค่ะน้ำมันพอไหมในการพร้อมของตัวเองขนาดไหน
ครับ
แล้วก็ต้องหัวใจด้วยหรือเปล่าคะ
แล้วก็ ถูกต้องครับ สุดท้ายก็คือ
ค่ะ
slalom
สลาลม
slalom ก็คือเราจะมีหลัก
คืออะไรคะ
มองเห็นไกลๆนู้นไหมครับ เราจะมีหลักสี่หลักอยู่ตรงมุมนะครับ แล้วก็มีหลักตรงกลาง
ค่ะ
นักกีฬาก็จะบินเข้ามาเตะหลักตรงกลาง
ค่ะ
กรรมการก็จะเริ่มจับเวลาเลย จับเวลาเสร็จแล้วก็บินไปอ้อมหลักสี่หลักนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มาเตะตรงกลางอีกทีหนึ่งเพื่อที่จะหยุดเวลา
โอ้
อันนี้จะตื่นเต้นเร้าใจมาก
เฮ้ย เหมือน <chuckles> คือบินแสดงว่าต้องบินค่อนข้างต่ำ หรือเปล่าคะ
ค่อนข้างต่ำครับ ค่อนข้างต่ำ
อ๋อ
คือนักกีฬาเขาจะเริ่มฝึกซ้อมจากที่สูงๆก่อน
ค่ะ
มีการควบคุมเครื่องให้เกิดความชำนาญ การเลี้ยว
ค่ะ
การใช้เครื่องยนต์การใช้พื้นบังคับของร่ม
อา โอ้โฮ
เพื่อให้เกิดความชำนาญแล้วก็ลงมาแข่งกันที่ระดับต่ำครับ ค่อนข้างต่ำเพราะว่าหลักเนี่ยจะสูงแค่ประมาณไม่เกิน
อืม
2 เมตร ตรงกลางนะครับ
อืม
เตะหลักตรงกลางเพื่อจะจับเวลา แล้วก็บินไปอ้อม 4 จุด แล้วก็มาเตะหลักตรงกลางอีกครั้งหนึ่งเพื่อหยุดเวลา นะครับ
ค่ะ
ใครที่ทำเวลาได้น้อยที่สุดเป็นผู้ชนะ
โอ้โฮ
ครับ จุดประสงค์ก็คือเพื่อให้นักกีฬาเนี่ยได้รู้จักที่จะควบคุมร่ม แล้วก็เครื่องยนต์ให้สัมพันธ์กันเวลาไปใช้งานจริงๆ
อืม
เพราะว่าเราเวลาเราบินไปเราไม่รู้ว่าเราจะเจอกับสถานการณ์อะไรบ้าง
ค่ะ
นะครับ เราต้องพร้อมอยู่เสมอ
อืม
ครับ เพื่อให้เกิดการฝึกซ้อม
โอ้โฮ
ครับ และที่สำคัญที่สุดคือกีฬาสร้างมิตรภาพ
คือ อืมนอกจากเป็นยาวิเศษแล้วยังสร้างมิตรภาพด้วยงานนี้เห็นแน่นอน
ถูกต้องครับ ให้คนมี ร่างกายแข็งแรงนะครับแพ้ชนะไม่สำคัญ
ค่ะ อืมมองเห็น
แพ้ชนะคือเกมกีฬาทุกคนทำเต็มที่ครับ
โอ้โฮแสดงว่ากีฬาพารามอเตอร์นี่โบเห็นอะไรหลายๆอย่างกับกีฬานี้แล้วนะเนี่ย <chuckles> ไม่ธรรมดาจริง
ครับ ไม่ธรรมดาครับปัจจุบันนี้ถูก เอาไปใช้ประโยชน์ในวงการตำรวจวงการทหารเยอะครับ
ๆอ๋อโอ้โฮ
บินสำรวจ
ค่ะ
ทรัพยากรธรรมชาติ
อืม
ทำประโยชน์ได้หลายอย่างครับที่มี
ทำประโยชน์ให้กับสังคมด้วย
ถูกต้องครับต้นทุนต่ำ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แต่ประโยชน์สูง
ครับ
สูงด้วยเพราะอยู่บนสูงๆข้างบน <chuckles>
ถูกต้องครับ ทุกวันนี้เรามีหน่วยบินอาสาสิริภาจุฑาภรณ์นะครับ โดยพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ท่านเป็นองค์ประธานนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพื่อจะมีสมาชิกที่เป็นพารามอเตอร์นะครับ เป็นอาสา
อืมค่ะ
ในภารกิจแรกเลยที่เราได้รับคือตอนสึนามิเหตุการณ์สึนามิที่ผ่านมา
อ๋อค่ะ
เราใช้พารามอเตอร์บินสำรวจ นะครับ แล้วก็ ว่ามีความเสียหายตรงไหน
ค่ะ
แล้วเราทำงานร่วมกับช้างมูลนิธิช้างครับ
อ๋อค่ะ
เพื่อที่จะบินพารามอเตอร์เข้าไป pick mark จุดว่าตรงนี้มีคนติดอยู่ตรงนี้มีศพ
อืม ค่ะ
แล้วก็ช้างก็จะเดินเข้าไปเก็บ
โอ้โฮ
เราก็มีอาสาสมัครพารามอเตอร์นี่แหละครับจากทั่วประเทศ
โอ้โฮ
ที่ผ่านมาน้ำท่วมก็เราก็ใช้พารามอเตอร์เข้าไปช่วย
โอ้โฮ พารามอเตอร์นี่ทำมาหลากหลายภารกิจเหลือเกินโอ้โฮฟังแล้วขนลุกนะคะแล้ว
ทำมาหลากหลายภารกิจครับ ก็เมื่อวานที่ผ่านมาก็มีสมาชิกเราส่วนหนึ่งไป
ค่ะ
ช่วยบินที่อุดรธานีนะครับเนื่องจากว่ามีงานพระราชทานเพลิงท่านหลวงตามหาบัวนะครับ
ค่ะ หลวงตาบัวค่ะ
ก็ไปช่วยบินสำรวจ
โอ้โฮ
การจราจรว่ามีรถติดเส้นทางไหนเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ โอ้โฮ
มีอุบัติเหตุตรงไหน
ค่ะ
ใช้พารามอเตอร์เหมือนกันครับ
สุดยอดจังเลยพารามอเตอร์นะคะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งบทบาทของพารามอเตอร์นะคะแล้วก็วันนี้กับการแข่งขันในครั้งนี้ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดขอนแก่นขอบคุณพี่แจ๊คมากๆเลยขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
The bodies
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะเราก็ได้อยู่กับผู้ที่เรียกได้ว่านะคะเป็นอีกหนึ่งนักกีฬานะคะของการแข่งขันพารามอเตอร์นะคะแล้วก็เป็นผู้ที่เล่นพารามอเตอร์ตัวพ่อเลยนะคะพี่โจอี้บอยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เพราะว่าเราเคยคุ้นหน้าคุ้นตามาแล้วนะคะหลังจากที่เป็นศิลปินนักร้อง
อืม
แรปฮิปฮอป
ครับผม
ใช่ไหมคะทำไมถึงมาเล่นกีฬาพารามอเตอร์หรือนึกอยากจะบินคะพี่โจอี้คะ
ใช่ครับผม ใช่ ความฝันจริงๆ คนเราก็คงอยากบินได้คงเป็นจุดกำเนิดในการ
ค่ะ
เล่นพารามอเตอร์ซึ่งถ้าเทียบกันแล้วพารามอเตอร์ก็จัดเป็นกีฬาทางอากาศที่
ค่ะ
ถูกที่สุด
อือหือ
เล่นง่ายที่สุด
ค่ะ
แล้วก็ค่อนข้างปลอดภัยที่สุดครับผม
ง่ายตรงไหนคะ <laughs> เพราะว่าตัวโบเองเนี่ยโบเป็นคนไม่คือกลัวความสูงค่ะไม่กล้าขึ้นเลยอะ
ง่ายนะ ทุกคนกลัวความสูงครับ
นะคะ
ถามทุกคนได้เลยว่าให้ไปยืนบนดาดฟ้าชั้นสี่ไม่มีใครไปยืนอะ
ไม่ค่ะ
แต่พอเวลาเราฝึกจนปีกมันเป็นปีกของเราแล้ว
ค่ะ
เราเหมือนมีปีกครับ
ให้เราเหมือนมีปีกเลยเหรอโอ้โฮ
ใช่ ข้างบนนั่นคือปีกของเรา
อือฮึ ค่ะ จนให้ เลยเป็นความชอบใช่ไหมคะอยากจะฝันว่าอยากจะบิน
ใช่ครับผม เป็นอืม
นะคะพารามอเตอร์ก็เลยเป็นสิ่งที่พี่โจอี้เลือกเพราะว่า
ใช่แล้วก็พอ
ราคาถูก
ราคาถูกเล่นเล่นง่ายแล้วค่อนข้างปลอดภัยนะครับผมแล้วก็ พอมีการแข่งขันแล้วทุกคนก็เลยแบบจัดการแข่งขันเขามีกันมานานแล้วผมเพิ่งมาเล่นแล้วผมก็เลยมาจอยเขาด้วย
อ๋อพี่โจอี้เล่นมากี่ปีแล้วคะเนี่ย
ประมาณ2-3 ปีครับ
3 ปีเริ่มต้นจากอะไรคะทำไมถึงได้จับพารามอเตอร์
ก็
มีที่มาไหมคะแค่อยากจะบินเฉยๆเอ้ยอะไรนะ
ไม่มีครับก็คือนั่งอยู่บินผ่านหัวก็ เฮ้ย อะไรวะเข้าไปในเน็ตดีกว่า
เฮ้ย อา
แล้ววันต่อมาก็ไปเรียนเลย
อย่างนั้นเลย
ครับผม
พี่โจอี้ใช้เวลาเรียนนานไหมคะ
ประมาณ3 อาทิตย์ถึงจะขึ้นบินได้ครับ
3 อาทิตย์น้อยนะคะปกติโบฟังมาพี่เขาบอกว่าประมาณ
วันนี้เยอะนะ เยอะนะ
เยอะเหรอคะเขาบอกเดือนนึงน่ะหรือว่าเพราะโบโง่หรือเปล่า
ก็แล้วแต่คนแต่ว่าจริงๆแล้วแบบบางคนที่เขาเรียนกันมาตรฐานของต่างประเทศคือเขาเรียนกัน10 วัน
อ๋อ
แต่พี่ก็ค่อนข้างแบบใช้เวลาเยอะๆเพราะพี่ก็กลัวเหมือนกันเพราะพี่กลัวความสูง
เหรอคะแล้วเขาจัดความกลัวความสูงได้ยังไงคะ
ก็เรียนเนี่ยครับ
แค่นั้นเอง
เรียนขึ้นไปบินเองแล้วรู้สึกว่า ทุกอย่างที่เรากลัวมันคือสิ่งที่เราไม่รู้พอเรารู้แล้วมันก็ เข้าใจมันเรารู้ว่ามันไม่ได้อันตรายขนาดนั้นเรามีทุกสิ่งทุกอย่างใน control แล้วก็ ใช้ความปลอดภัยเป็นหลัก
อ๋อ ค่ะเอางี้ให้พี่โจอี้นะคะช่วยพูดถึงพารามอเตอร์สักนิดหนึ่งว่าสำหรับคนที่เริ่มต้นอยากจะเล่นอยากจะมาบินอย่างนี้นะคะต้องมีความพร้อมหรือว่าต้องมีอะไรแนะนำบ้างคะ
อืม อืม จริงๆแล้วผมว่า เป็นกีฬาที่จะต้องมีความอยากจริง
อยากจริง
มีหลายคนมากที่มาเรียนแล้ววันแรกของการบินก็ถอดใจมีเยอะ
ๆค่ะ
เยอะเยอะจริงๆ เอา10คนมี10คนนี่มีรอดได้คนเดียวอะ
ค่ะ
ถือตั้งใจเรียนจนจบแล้วนะ
คือรอดนี่คือ เรียนรอดนะ
รอด เรียนรอดจนแบบว่าได้บินอ่ะเพราะที่เหลือก็จะไม่ไหวกลับบ้านมันจริงๆมันไม่ใช่กีฬาสำหรับทุกคน
ค่ะ ค่ะว่าใช้พลังเยอะมากๆเลย
ใช่ครับผม
โอ้โหเมื่อกี้ลองไปดึงอะไรก็ไม่ไหวตัวจะปลิวขึ้นไปพร้อมด้วยนะคะต้องใช้ความพร้อมด้วยหลายๆอย่างแล้วก็
ครับผม ครับผม
อยากจะให้พี่โจอี้ช่วยแนะนำสำหรับคนที่เล่นพารามอเตอร์อยู่นะคะทำยังไงเทคนิคยังไงที่ทำให้เหาะขึ้นไปบนฟ้าได้อย่างสวยสดงดงามคะ
อืม จริงๆผมแนะนำทางนี้คงไม่ได้จริงๆไปลองติดตามง่ายๆเลยครับเข้าไปในเว็บไซต์ thaiparamotor.com นะครับผม ก็จะมีเรื่องเล่าของรุ่นพี่ๆที่เขียนเอาไว้ในการเตรียมตัวที่จะมาเล่น อย่างผมเองผมก็จะมีกระทู้หนึ่งที่ผมเขียนไว้สำหรับน้องใหม่จริงๆที่มา ชื่อว่าอยากบินได้มาทางนี้ ลองเข้าไปอ่านดูศึกษาเอาเองเพราะจริงๆมันใช้เวลาเยอะมันไม่เหมือนมอเตอร์ไซค์นะครับกระโดดที่ว่าบิดปุ๊บยางแตกแล้วจอดทิ้งข้างทางไม่ได้นะฮะอันนี้ต้อง
ค่ะ ค่ะ ไปเลย <chuckles>
คือเครื่องดับขึ้นมาเป็นเรื่องนะครับก็แต่นั้นจะ ต้องศึกษาจริงๆแล้ว
ค่ะ
คำนึงถึงความปลอดภัยที่สุด
อืมนี่คือเป็นสิ่งแรกเลยนะคะพี่โจอี้ขอถามนิดนึงพี่โจอี้เคยขึ้นไปข้างบนแล้วแบบอยู่ๆเครื่องดับไหมคะ
ครับผม เครื่องดับไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรหรอ
ใช่ครับ
ทำยังไงคะ
มันถูกดีไซน์คือจริงๆตอนลงเราก็ดับเครื่องลงอยู่แล้ว
อ๋อ
คือด้วยตัวร่มมันคือร่มเหมือนกับ คล้ายๆร่มที่กระโดดลงมา
อ่าฮะ
ฉะนั้นเวลาดับเครื่องมันก็ลงมาอย่างนี้
อ๋อเหมือนเราโดดร่มเหมือนคนโดดร่มลงมานะคะ
ใช่ครับผมครับผม
เอาละค่ะวันนี้พี่โจอี้แข่งขันด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ยังไงเนี่ยหวังไหมคะว่าจะได้รางวัลกลับไป
มาสนุกสนุกครับเพราะวันนี้เป็นถ้วยของทางภาคอีสานจริงๆเรามาเป็นสีสัน
ค่ะ
เรามาสนุกสนานมาเจอเพื่อนๆพี่ๆเพราะว่าสนิทกันเหมือนกันครับจากทีมทางภาคอีสาน
ค่ะ อืมยังไงเนี่ยนะคะก็ขอให้พี่โจอี้นะคะยังไงเนี่ยก็สร้างสีสันให้กับจังหวัดขอนแก่นได้เยอะๆนะคะแล้วก็เผลอๆนี่จะได้รับรางวัลกลับไปด้วยละสิ <laughs> เอาละขอบคุณพี่โจอี้มากนะคะขอบคุณค่ะ
Are you breathing? Are you breathing? No, no. Are you breathing? Are you breathing? No. Wake up, are you alive? Will you listen to me? I'm gonna talk about some freaky shit now. Someone is gonna die when you listen to me. The living die, the living die. Say, wake up, are you alive? Will you listen to me? I'm gonna talk about some freaky shit now. Someone is gonna die when you listen to me. The living die, the living die. Say, are you breathing now? Do the wicked see you? You still breathing? You're making me go.
โอ้โหคุณผู้ชมคะตื่นเต้นจังเลยนะคะ พอเห็นพารามอเตอร์นี่บินทะยานขึ้นไปสู่บนฟ้านะคะ และสิ่งหนึ่งนะคะที่ได้จากกีฬาประเภทนี้นะคะ นั่นก็คือค่ะ ไม่ว่านะคะจะเป็นกีฬาที่บินอยู่บนฟ้าอย่างอิสระเสรีนะคะ แต่ก็ต้องมีกฎเกณฑ์ มีกติกา มีการควบคุมในการบินร่มนะคะ เหมือนกับความคิดของคนเราค่ะ ที่คิดได้อย่างมีอิสระนะคะ แต่ต้องมีวิธีมีหลักที่คิดที่ถูกต้องและเหมาะสมนะคะเอาละค่ะสัปดาห์นี้นะคะ BOSHOWGO นะคะ ได้พาคุณผู้ชมค่ะ มารู้จักกับพารามอเตอร์หรือว่าร่มบินนะคะ ได้มาเห็นทั้งคนเล่นได้มาเห็นทักษะนะคะในการบินร่มนะคะ ก็เรียกได้ว่านี่เป็นอีกหนึ่งมุมมองนะคะ ของคนที่รักและก็ชื่นชอบพารามอเตอร์ค่ะ ถึงตรงนี้แล้วนะคะ คุณผู้ชมที่ชมอยู่แล้วนะคะ ตอนนี้กำลังจะย้อนกลับไปถึง ความฝันของตัวเองบ้างแล้วหรือยังล่ะคะเอาละค่ะสัปดาห์นี้นะคะ เวลาของ BOSHOWGO ต้องหมดลงแล้วค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ต้องขอขอบคุณสองพี่น้องตระกูลไรนะคะ ที่ได้สร้างประวัติศาสตร์การบินของโลกไว้ทำให้มีทางออกของคนที่อยากบินในวันนี้ค่ะอย่างพารามอเตอร์ด้านหลังนี้นะคะ สัปดาห์นี้ลาไปแล้วนะคะ สัปดาห์หน้าอย่าลืมไปพร้อมกันกับเรากับ BOSHOWGO ค่ะวันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ